รู้ไหมครับ คนยุคนี้ชามือกันบ่อย ชาด้วยกันทั้งหมด 4 สาเหตุอันแรกนะครับ มาจากแถวแถวพังผืดรัดข้อมือตรงนี้ก็ได้ อันที่ 2 มาจากข้อศอกด้านในครับ ส่วนอันที่ 3 มาจากตรงอกกล้ามเนื้อหน้าอกหนีบหลอดเลือด อันที่ 4 กล้ามเนื้อคอด้านหน้า มันหนีบรากประสาทครับสำหรับวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ผมก็จะให้ไปทั้งหมด 4 วิธีเอาง่ายๆ ก็เป็นวิธีเดิมๆนั่นแหละอันแรกสุดนะครับ เกิดจากศอกด้านในเนี่ยพอตรงนี้มันหนีบเส้นประสาทมันก็จะชาเข้าตรงนิ้วก้อย ให้ทำแบบนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บดึงมันเข้ามา พอดึงเสร็จปุ๊บบิดเข้าด้านในครับ 1 2 3 4 5 5ตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มคลายออกนะครับ อันนี้เป็นข้อศอกด้านใน ส่วนชาตรงพังผืดรัดข้อมือเนี่ยเราก็แค่ดึงเข้ามาครับ 1 2 3 4 5เราก็ปล่อยท่านี้ป้องกันได้ดีมากนะครับ แต่ถ้าใครที่พังผืดขึ้นตรงนี้เยอะๆแล้วอ่ะก็ต้องใช้ท่าอื่นที่ผมเคยทำไปนะครับ ส่วนตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ ถ้ากล้ามเนื้อหน้าอกหนีบหลอดเลือดหรือว่าเป็นโรค TOS เนี่ยให้เรายืดกับกำแพงเหมือนเดิม เอาแขนเกาะโน้มตัวไปด้านหน้าพอตรงนี้ตึงเราก็ปล่อยนะคราวนี้แหละเราก็จะไม่ค่อยชามือ นอนก็จะไม่ค่อยชาเช้ามาก็จะไม่ค่อยชาครับ ส่วนอันสุดท้ายครับ ตรงคอด้านหน้าตรงนี้มันก็หนีบหลอดเลือดกับรากประสาทได้เหมือนกัน มันก็จะชาเข้าไปเป็นเหน็บยิบๆเนี่ย ให้เราใช้วิธีเอามือเกาะอกข้างที่เราเป็นนะครับ ชาข้างไหนก็ทำข้างนั้น พอกดเสร็จปุ๊บดึงเฉียงลงพร้อมกับหันขึ้นไปแล้วก็ยกกรามนิดนึง นี่แบบนี้เลยครับ มันจะตึงเส้นนี้ 1 2 3 4 5 ท่าทั้งหมดนะครับ ก็ทำทั้งหมด 5 วินาที 5 ครั้ง เช้ากับเย็นก็ได้ เท่านี้อาการชาเนี่ยมันก็จะหายไป ครบทุกสาเหตุเลย ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าเป็นจากสาเหตุไหนเนี่ยทำไปให้หมดเลย เพราะว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอเคครับ จริงๆแล้วมันมีจากสาเหตุอื่นด้วย แต่ว่าผมไม่ได้แนะนำไปเพราะมันทำยากเกินไป เช่น ตรงกระดูกต้นคอเนี่ยก็ทำให้ชามือได้ โอเคครับ ลองทำกันดูนะ ใครไม่หายทักกันมาหรือว่าคอมเมนต์กันมาก็ได้ ผมหมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ